เดี๋ยวเราจะพากันไปที่วัดอินทรวิหารนะครับผมซึ่งที่นี่ขึ้นชื่อได้ว่าจะช่วยปลดเปลื้องทุกข์ในเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บให้เราใช้มือของเรานั้นแตะที่พระบาทท่านที่นี่นั้นมีความพิเศษเพราะสมเด็จพุทธาจารย์โตนั้นจะตั้งประดิษฐานอยู่คู่กันกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเองนะครับ เจ็บป่วยอยู่หรือเปล่าครับทุกข์ใจอยู่หรือเปล่าวันนี้นะครับผมพิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมรายการจุดนัดมูรับรองได้ว่าจะพาทุกท่านนั้นไปบำบัดชีวิตด้วยศาสตร์ของการพึ่งพาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเดี๋ยวเราจะพากันไปที่วัดอินทรวิหารนะครับผมตั้งอยู่บริเวณที่สี่แยกบางขุนพรหมนะครับที่นี่มีความพิเศษยังไงมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผมกับหลวงพ่อโตนะครับที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระปางอุ้มบาทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมที่นี่กับจุดนัดมูครับ
วัดอินทรวิหารเป็นวัดที่สร้างปลายกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดไร่พริกเป็นชุมชนชาวจีนที่ได้อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเมื่อดำรงตำแหน่งที่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้ไปปราบกบฏที่เวียงจันทร์และก็ได้นำเจ้าอินทวงศ์มาเป็นเชลยศึก และได้นำมาอาศัยอยู่ณบริเวณ ตำบลไร่พริกแห่งนี้ ต่อมาเจ้าอินทวงศ์ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดที่มีความทรุดโทรมก็ได้เรียกชื่อ ตามผู้ที่ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ คือวัดอินทาราม
ด้วยบารมีของโพธิสัตว์นะครับผมเพียงแค่เราระลึกนึกถึงชื่อของท่านพระโพธิสัตว์กวนอิมเพียงเท่านี้นะครับผมท่านก็จะมาโปรดสำหรับมนุษย์ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากที่นี่นะครับผมวัดอินทรวิหารมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ศักดิ์สิทธิ์ทำมาจากหยกขาวนะครับซึ่งที่นี่ขึ้นชื่อได้ว่าองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมจะช่วยปลดเปลื้องทุกข์ในเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับผมเมื่อทุกท่านเดินทางมาถึงที่นี่เราจะมีวิธีการยังไงในการขอพรองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่วัดอินทรวิหารแห่งนี้ให้ท่านหายจากทุกข์ให้ท่านหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับ เมื่อเราเดินมาถึงนะครับผม สำหรับท่านที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย หรือแม้แต่ ญาติพี่น้องหรือคนที่เรารู้จักเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย เราก็มาขอพรแทนได้นะครับ ให้เรานำเอาหน้าผากของเรานะครับ แตะลงไปที่องค์ท่านแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะครับ เจ็บปวด เจ็บป่วยตรงไหน ก็ขอให้บารมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนั้น ให้ช่วยขจัดปัดเป่าโรคภัยที่ติดอยู่กับกายสังขารของเรา ให้หายไปภายใน สาม วัน เจ็ด วัน หรือในระยะเวลาที่สมควรนะครับ นี่แหละครับคือเคล็ดลับวิธีดีๆนะครับผมในการขอพรองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่นี่นะครับ ผมแนะนำมาหลายท่านแล้ว ปรากฏว่าประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยครับ นี่ครับทุกคนนี่ครับทุกคนแอบมากระซิบนะครับสำหรับใครที่อยากพบเจอความเป็นสิริมงคลในชีวิต รวมไปถึงขอความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะครับผมต้องมาไหว้องค์หลวงพ่อโตที่วัดอินทรวิหารแห่งนี้นะครับขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆพุทธคุณของท่านนั้นค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับผมขอพรได้เกือบทุกเรื่อง แต่วันนี้พิเศษสุดๆนะครับสำหรับท่านที่ชมรายการจุดนัดมูอยู่ วันนี้ผมจะพาไปบอกเคล็ดลับพิเศษนะครับในการขอพรอย่างไรให้ประสบความสำเร็จต่อองค์หลวงพ่อโต หรือพระศรีอริยเมตไตรที่อยู่ณเบื้องหลังผมนะครับผมว่าแล้วนะครับตามผมมานะครับ โอเค อย่ากระพริบตานะครับผมอันนี้คือเคล็ดลับวิธีดีๆในการขอพรต่อหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารแห่งนี้ครับในวิถีแบบเทวบำบัดครับผมเราจะดึงพุทธคุณเทวคุณทั้งหลายมารวมอยู่ที่ตัวเราเพื่อก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับวิธีการนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องจุดธูปนะครับให้เรามานั่งณบริเวณจุดนี้นะครับผม เห็นไหมครับทุกท่านจะเห็นพระบาทของหลวงพ่อโตอยู่เราจะนั่งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับผมเมื่อเรานั่งเสร็จแล้วให้เราใช้มือของเรานะครับ แบบนี้เลยนะครับผมให้เราใช้มือของเรานั้นแตะที่พระบาทท่านจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้นะครับผมแล้วให้เราตั้งจิตอธิษฐานขอพรผ่านพระบาทของท่านครับ เราอยากขอพรให้เราพบเจอสิ่งไหนในชีวิตหรือขอความเป็นสิริมงคลเรื่องไหนในชีวิตนะครับก็ให้เราตั้งจิตอธิษฐานขอพรผ่านพระบาทของหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารแห่งนี้ครับ นี่ทุกคนเวลาเรานึกถึงสมเด็จพุทธาจารย์โตทุกคนนึกถึงวัดไหนครับแน่นอนทุกคนต้องนึกถึงวัดระฆังใช่ไหมครับบางท่านก็อาจจะนึกถึงวัดอินทรวิหารแห่งนี้นะครับผมแต่น้อยคนนักที่จะรู้พิเศษเลยนะครับผมสำหรับแฟนรายการจุดนัดมูแห่งนี้นะครับผมน้อยคนนักที่จะรู้นะครับว่าที่นี่ยังมีหุ่นขี้ผึ้งที่สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านอยู่ในท่าอิริยาบถของมรณภาพนั่นเองนะครับผมทำไมผมถึงต้องพามาที่นี่แน่นอนครับเราหาชมกันได้ยากนะครับผมรวมไปถึงที่นี่นั้นมีความพิเศษเพราะสมเด็จพุทธาจารย์โตนั้นจะตั้งประดิษฐานอยู่คู่กันกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเองนะครับผมซึ่งตามความเชื่อแล้วถือได้ว่าเป็นหนึ่งในบรมครูของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนั่นเองนะครับสำหรับการขอพรที่นี่นะครับผมให้ทุกท่านเตรียมพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับหรือถ้าเกิดใครมีธูปเทียนแพก็สามารถเตรียมมาได้นะครับหรือถ้าใครจะจัดเต็มไปเลยนะครับผมมีบายสีมาถวายด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับผมการขอพรที่นี่นั้นเราขอพรให้มีสติมีปัญญาในการดำรงชีวิตครับรวมไปถึงใครที่มักจะพบเจออุปสรรคในการดำรงชีวิตอยู่เป็นประจำท่านต้องมาที่นี่เลยครับผมขอบารมีของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายให้ห่างไกลจากตัวของเรานะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับขอพรหลวงพ่อโตหรือสมเด็จพุทธาจารย์โตเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมไปกราบนมัสการหลวงปู่เทพโลกอุดรด้วยนะครับนี่คือเคล็ดลับวิธีดีๆในศาสตร์แห่งเทวบำบัดครับ
สำหรับท่านที่มา วัดอินทรวิหารแล้วก็อย่าลืม ไป ถวายผ้าห่มองค์หลวงพ่อโต พระศรีอริยเมตไตร ที่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้ริเริ่ม ก่อสร้างไว้และก็จะมี องค์สมเด็จทันใจ ถือไม้เท้า ก็มีศรัทธาสาธุชน ได้เข้ามาขอพรก็ได้ผลนะได้จากที่เล่ากันก็คือว่าสำเร็จทันใจตามที่ปรารถนาทุกท่านทุกคน แล้วก็จะมีองค์มหาเทพท้าวมหาพรหม วัดอินทรวิหารที่อยู่ด้านหน้าเข้ามาในวัดปุ๊บด้านขวามือทุกท่านก็จะเห็น เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติท้าวมหาพรหมประทานพรสามารถมาขอพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ